สวัสดีค่ะ ช่างปูนะคะ วันนี้จะมาแนะนำแนวทางการทำเคราตินสด ขั้นตอนแรกเราก็นำลูกค้าไปสระด้วยแชมพูเปิดเกล็ดผม สระผมให้สะอาดสามรอบหลังจากนั้นก็นำลูกค้ามาเป่าผมให้แห้ง แล้วก็แบ่งผมเป็นช่อๆ หลังจากแบ่งผมเสร็จแล้วเราก็นำลูกค้ามาใส่เคราตินสด ลูกค้าท่านนี้เคยผ่านการยืดผ่านการย้อมมาอย่างหนัก แล้วก็ผมเกิดการช็อตและก็แห้งฟู จนไม่สามารถยืดผมถาวรได้ แต่ลูกค้าต้องการทำให้ผมตรง ช่างปูก็เลยแนะนำในการทำเคราตินสดผมตรงให้ การทำเคราตินสดทุกครั้งต้องอธิบายให้ลูกค้าฟังให้แน่ใจว่าการทำเคราตินสดนั้นไม่เหมือนกับการยืดถาวร การทำเคราตินสดคือการบำรุงเส้นผม การทำเคราตินสดนั้นจะเป็นการบำรุงเส้นผมเพื่อการลดความชี้ฟูของผม สามารถทำให้ผมตรงได้ประมาณ หนึ่ง สอง หรือ สาม เดือน และผมจะสุขภาพดีขึ้น หัวนี้ช่างปูจะใช้เคราตินสดในการทำให้ผมตรง คล้ายๆกับการยืดผม เพราะฉะนั้นวันนี้จะใส่เคราตินจัดเต็ม ช่างปูจะใช้เคราตินสดทาให้ทั่วเส้นผมให้ชุ่มๆ เหมือนกับการใส่น้ำยายืดลงไป โดยเฉพาะปลายผมที่แห้งกรอบจะใส่เยอะเป็นพิเศษ เพราะลูกค้าท่านนี้ต้องการให้ผมตรงอยู่ได้นานประมาณ สอง เดือน ทั้งนี้ทั้งนั้นช่างควรบอกกับลูกค้าว่า ควรที่จะมาทำเคราตินสดทุกๆ สอง เดือน เพื่อทำให้ผมตรงและมีสุขภาพที่ดี หลังจากที่ลงน้ำยาเคราตินสดเสร็จแล้ว เราก็จะปล่อยให้เคราตินทำงานประมาณ สี่สิบห้า นาที ปล่อยให้เคราตินแห้งเข้าสู่เส้นผม เคราตินบางตัวก็อาจจะแสบตานิดนึง ควรให้ลูกค้าหลับตา จนกว่าจะลงเคราตินสดเสร็จ เพื่อป้องกันไม่ให้ลูกค้าแสบตาได้ หลังจากที่เราลงเคราตินเสร็จแล้วก็ปล่อยให้เคราตินแห้ง จากครบเวลา สี่สิบห้า นาทีแล้ว เคราตินเริ่มแห้งแล้ว เราก็ทำการหวี หวีผมให้ทั่วศีรษะ หลังจากนั้นเราก็ใช้การเป่าดรายผมให้เคราตินแห้ง แห้งร้อยเปอร์เซ็นต์ไปเลย หลังจากผมแห้งแล้วเราก็ทำการรีดผมให้ตรง โดยที่เราไม่ต้องล้างตัวเคราตินออก วิธีนี้จะทำให้เคราตินเข้าสู่เส้นผมและทำให้ผมตรงเหมือนยืด เราควรเป่าผมให้แห้งสนิท ให้ตัวเคราตินแห้งไปกับเส้นผม หลังจากผมแห้งแล้วผมค่อนข้างที่จะเหนียวเหนียวหน่อยไม่ต้องตกใจ เพราะตัวเคราตินสดนั้นค่อนข้างจะเหนียวอยู่แล้ว หลังจากนั้นเราก็รีดผมให้ตรงสักประมาณ ช่อละห้าครั้ง ไม่ก็รีดจนกว่า ผมจะขึ้นเงา ทำการรีดแบบนี้ให้ทั่วทั้งศีรษะ ถ้าเราต้องการรีดเพื่อที่จะอัดเคราตินเข้าสู่เส้นผมเฉยๆ ช่างก็จะใช้อุณหภูมิในการรีดประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา แต่ถ้าต้องการทำให้ผมลูกค้าตรง ช่างก็จะใช้ ในอุณหภูมิในการรีดผมประมาณ สองร้อย องศา ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับว่าเส้นผมของลูกค้าอ่อนแอหรือแข็งแรงขนาดไหน ถ้าผมอ่อนแอเราควรใช้อุณหภูมิที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาหรือ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาแค่นั้นพอ แต่ถ้าผมของลูกค้าสภาพค่อนข้างแข็งแรง ช่างสามารถใช้อุณหภูมิ สองร้อย องศาหรือ สองร้อยยี่สิบ องศาได้เลยค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นช่างควรเช็คสภาพเส้นผมของลูกค้าก่อนใช้อุณหภูมิในการรีดผมทุกครั้ง เพื่อป้องกันเส้นผมของลูกค้าไม่ให้ช็อตกว่าเดิม พอเรารีดผมจนทั่วศีรษะแล้ว ช่างก็จะทำการเป่าผมให้ผมแห้งสนิท เป่าผมเพื่อ ไล่ความชื้นออกจากเส้นผมให้หมด หัวนี้ช่างจะทิ้งผมไว้แค่ประมาณ ยี่สิบ นาทีเท่านั้น แล้วก็ล้างผมให้ลูกค้า แต่ถ้าจะให้ดี ลูกค้าควรปล่อยไว้ สาม วันแล้วค่อยมาสระผม ตัวเคราตินจะได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น หลังจากที่ปล่อยเวลาไว้ ยี่สิบ นาที ช่างก็จะทำการนำลูกค้าไปล้างแล้วก็ใส่ตัวเบอร์สามลงไป หลังจากนั้น เราก็มาทำการเป่าผมให้ลูกค้าเพื่อเช็คความตรงให้ลูกค้าดูว่าพึงพอใจในผลงานเราไหม หลังจากที่เราเป่าผมลูกค้าให้แห้งเสร็จแล้ว เราควรแนะนำให้ลูกค้าดูแลเส้นผมก่อนกลับบ้าน ควรให้ลูกค้าใช้แชมพูเคราติน ครีมหมักเคราติน ผมจะได้สุขภาพดีไปนานๆ ถ้าผมลูกค้าค่อนข้างเสียมาก ควรแนะนำให้ทำเคราตินทุกสองเดือนหรือไม่ก็หนึ่งเดือน ตรง